สดชื่นไหมถามใจดูครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับหนึ่งตัวเน้นหน้าช่องที่วางไว้ให้ครับอย่างด้านบาร์เซโลนาครับบอกแล้วว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับก็บุกทางด้านมายองกามา3-0เลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับหน้าช่องเราเนี่ยก็แตกกันมา3วันติดๆแล้วนะครับส่วนแนวทางนะครับที่เสิร์ฟให้ในหมู่บ้านเสิร์ฟให้ในครอบครัวครับบอกแล้วว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว EP ชุดอัลบั้ม3ที่วางไว้ให้ครับมาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบ full option กันไปเลยนะครับพี่อยู่ในครอบครัวและอยู่ในหมู่บ้านและตามไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือพี่ใดนะครับที่รักฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมี1คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์ก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับคู่แรกนะครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ของด้านเชลซีครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านคริสตัลพาเลซครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีได้เลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับและเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับแต่ต่างคริสตัลพาเลซครับผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับและ head to head คู่นี้เหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันด้วยนะครับเจอกันมา3เกมหลังครับเป็นฝ่ายที่เชลซีเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง3เกมเลยนะครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดให้เชลซีครับเป็นต่อแค่1ช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์เปิดมาแล้วครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจเชลซีเกมในบ้านแบบนี้การันตี1ประตูไปลุ้นประตูที่2ได้เลยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ1ตัวเน้นแสงหนักที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ท่านใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ